ตื่นเช้ามาเขาก็พูดไม่จากับใคร แล้วเขาก็ลงจากรถไป เราขึ้นรถมาอีกทีเขาก็ขึ้นมาด้วยความเงียบสงบ ไม่พูดไม่จากับใคร เนื่องจาก เขาไม่สบาย และต่อจากนี้ไป เมื่อเขากลับถึงห้อง ร่างกายเขาดีขึ้นทุกอย่าง แล้วเขาก็จะบ่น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 
อมอน กลับบ้านน่าจะดีสบายดีแน่ๆเลย
เขาก็จะบ่นบ่น กูทำอยู่คนเดียวพวกมึงไม่รู้หูตากูเลยกูนี่เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เขาก็จะบ่น แม้กระทั่งเวลากินเขายังไม่ลืมตาเขาต้องหลับตากินอย่าง
ปากกิน
เนื่องจากเขาไม่สบาย แต่ก็ไม่แน่ครับท่านผู้ชมจะฟังลาย ถ้าเขากลับถึงห้อง ร่างกายเขาดีขึ้น เขาก็จะบ่นบ่น แล้วเขาจะพูดทิ้งท้ายว่า กูจะไม่อยู่แล้วกูเบื่อ ชาติหน้ากูจะไม่เกิดเป็นคนอีกแล้ว กูจะเกิดเป็นเห็บหมา
เดี๋ยว นี่ อืม ตัวเกือบเอ ลงไอเนี่ยเกือบลงร่องบ่อ
มาครับ ผมไม่อยากกินอะไรครับ เดินลุกขึ้นมาเอาเป๊ปซี่ให้หน่อย เขากินได้สักพัก ผมกลัว และต่อมา เขาเห็นรถหมากสับปะรดอยู่ข้างทางหรือบ้านเราเรียกว่าหมากนัด กำลังออกแล้วเขาก็บอกว่า ซื้อหมากนัดให้กินเอง พอกินสับปะรดเสร็จ เขาก็เรียกหาเอาถุงให้หน่อยจะอ้วกอ้วกอ้วก
จุกอ้วก
เขาก็หันมาพูดว่า ซื้อยามองรถให้หน่อย
อย่าเมาเลย
และหลังจากนั้นเขาก็กินพร้อมกับสูบยาดมไป แล้วเขาเงียบไป เขาไม่พูดไม่จาครับ เขาจะนิ่ง อันนี้ผมที่ฝันจนกว่าจะถึง ห้องครับท่าน แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าปวดอีกแล้ว
ปวดเยี่ยวปวดฉี่อ่ะ ปวดเยี่ยวอ้าวเดี๋ยวหาห้องน้ำก่อนไหม เมื่อกี้ ตอนที่อยู่ปั๊มตั้งแต่ตอนเติมน้ำมันแล้วไม่ลงไปนะ
คิดเหมือนกูเลยพูดคิดเหมือนกูเลย
อันนี้เติมมานานแล้วเนี่ยดูให้ดูน้ำมัน ครึ่งถังเอง
เดี๋ยว
ขนมนี่ก็เยอะเลย ซื้อมาเยอะเลย กินไปแล้วโดนัทห่อหนึ่งกินไปแล้วครับอร่อยมาก เป็นรสไอ้รสช็อกโกแลตเคลือบถั่ว ไอ้ถั่วลิสงถั่วอะไรสักอย่างหนึ่ง อร่อยมากครับ ลองไปชิมกันดู
ผมไม่สนใจ ไม่สนใจอะไรเลยครับตอนนี้
ไม่ฉี่ ไม่ปวดฉี่เลย กูไม่ได้กินน้ำเลยนะเนี่ย น้ำกินตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ไม่ได้กินเลยตอนบ่าย กินไปนิดเดียว ครับ อ๋อเขาก็นิ่งไงเห็นไหม ดูดิดูสิครับว่าตอนกลับบ้านจะเป็นยังไง เขาก็ยังเหมือนเดิมครับ เอาละครับ ขอเปิดแมสหน่อยครับสวัสดีครับอยู่กับปลาใสซิ่ง Channel ครับวันนี้ไม่ได้มารีวิวรถวันนี้ผมพามาพูดเรื่อง คนปวดหัวครับ ไม่ได้มีอะไรครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนี่เลยว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์
โอ้ ปวดเยี่ยวก็หาที่จอกันเรียมันอยู่ในเมืองจะไปเยี่ยวตรงไหนได้อะ
กด Subscribe ในเมืองมันจอดไปได้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับบ๊ายบาย
นี่ก็ไม่เยี่ยวจอดที่ปั๊มตั้งนาน ออกมาก็ปวดเยี่ยว
ดูทางไปดูทางไป